ครูจะสังเกต จะเขียนคิ้วก่อนละมันอยู่ระหว่าง E กับ F สาม E กับ F สาม อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้เห็นไหม หัวคิ้วมันจะอยู่ต่ำกว่าต่ำกว่าเส้นทะแยงนิดนึงหัวคิ้วจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเราก็ค่อยใส่เข้าไป ล่างกันเลย ระบายไปเลยก็ได้ ลงแสงเงาไปเลยแล้วมันก็เฉียดขึ้นไปเนี่ย ขึ้นไปข้างบน อ่าแล้วก็ อ่าแล้วก็ค่อยไป ถึงกึ่งกลางนะครับถึงกึ่งกลาง เหลือช่องนิดนึง นี่นะครับแล้วเราก็ใส่ไปเลย
ถ้าเกิดครูวาดแบบไม่ใช้สเกลได้ปะ
ได้ แต่แต่ถ้าใช้สเกลมันจะแม่น เหมาะสำหรับมือใหม่แต่ถ้าสำหรับครูเนี่ยไม่ต้องใช้สเกลแล้ว ใช้สเกลอากาศใช้มาตรส่วน
ขนคิ้วขนหัว
เนี่ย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 ครูกำลังทำให้ดูนี่ไง
ต้องได้ทางเดียวกันใช่ไหมครู
ไม่จำเป็นครับแต่ว่าให้มันอยู่เส้นให้มันประสานกัน อ่าเราก็จะได้คิ้วมาแล้วตอนนี้มาดูหัวตาอันนี้รูปมัน โอเคหัวตามันจะอยู่ที่ จุดจุดกากบาท บนเส้นที่ต่อจากกากบาทมานิดนึงนะครับ ขึ้นไปนู่นเลยแล้วก็มา นะ อ่ามาดูตาดำตาดำมันมันจะอยู่ ก้ำกึ่งบนเส้นนี้เห็นไหมใส่เลยตาดำ ลงไป เราก็ค่อยๆใส่เว้นไว้นิดนึง ให้เป็น ตาของคนมีชีวิต มันจะมีแสงสะท้อนเขาเรียกว่าน้ำเลี้ยงตา แววตาน้ำเลี้ยงตา ตรงหัวตาตรงนี้จะมี มีเงา ก็จะได้ตาเด่นข้าง อันนี้ถ้าเกิดเราจะลงแสงเงาไปเลยในระหว่างที่ล่างก็ได้หรือจะเก็บไว้ก่อนไม่ลงที่หลังก็ได้ไม่ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ในประเด็นนี้ครูจะ ล่างไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาใส่แสงเงาที่หลัง ตอนนี้อ่า จมูกตรงนี้มันอยู่ในช่อง C C กับ F นะครับ C กับ F C F อยู่ตรงนี้ นี่มันอยู่ระหว่างนี้ เห็นไหมครับ นะตรง ปีกจมูกมันจะเลยนี่ไปนิดนึง นี่ อันนี้ต่ำ
กดไฟไปเลย บนไฟ
นะเราก็จะได้จมูก มาแล้ว ตรงไหนครับ ได้ นะได้จมูกมาแล้ว ตอนนี้มาดูปาก ปากอยู่ที่ช่อง F กับห้า F ห้า น่าจะประมาณนี้โอ้ ใช่ ตรงตรงด้านนี้มันเป็นมันตรงนี้มันมีเงาแต่ตรงนี้มันเป็นแสงเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเว้นไว้ อ่าตรงนี้มันจะมีร่องจมูก ร่องจมูกจะอยู่พาดผ่านตรงนี้ ร่องจมูกกับตรงริมฝีปากนะ ลักษณะปากก็จะเป็น นี่ อ้าว ลงมาถึงตรงไหนเนี่ย ปึ๊บ ครับ ลงปาก ปากขึ้นนี่เลย ปากลงมานี่ ตรงนี้ต้องต่ำลงมา นี่ อันนี้เราก็ ละเลงปากเลยปั๊บ เราค่อยไล่แสงเงาเข้าไป จะได้ปากมาแล้ว นี่ครับเริ่มจะไล่ไล่เข้าไป แสงเงาเข้าไปค่อยๆ น้ำหนักเงาตามที่เห็นนะครับด้านล่างก็มีเงา ได้ปากเขาแล้ว ตรงนี้ก็จะมีทิวโหลดกับแสงเงาเนี่ยเราใส่ได้เลยนะครับใส่ได้เลย ใส่น้ำหนักตามที่เห็นเลย ตรงนี้มีเงาน้ำหนักนิดนึงเราก็ค่อยใส่เข้าไป ตรงนี้ทิวโหลดก็ใส่เข้าไป ตามเงาที่เห็น เว้นริมฝีปากไว้นิดนึงตรงนี้มีน้ำหนักเงา เราก็เพิ่มเติมเข้าไป นะ ค่อยค่อยเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอย่างนี้ ครับ อันนี้เราลองมาเก็บแสงเงาตรงบริเวณ หัวตาดูนะ ค่อยๆไล่ไปไม่ไม่มีอะไรที่ยากเย็น
จริงแหละ ตรงไหนมืดเราก็ต้องทำให้มันมืด
ใช่ถูกต้องแล้วมันก็จะเหมือนเอง
ถ้าตีสเกลนี่มันจะได้
จะทำได้หมดทุกคนทำได้
จริงเหรอคือหนูไม่มีพื้นฐานตั้งแต่แรงเงาเลย
นี่แหละดูตามครูไปเดี๋ยวก็ทำได้ ผมอะง่ายดูเหมือนยากแต่จริงๆผมอะง่าย
แต่ก็ยาก ดูเหมือนยากแต่จริงก็ยากมาก
เหรอขนาดนั้นด้วยเหรอ
ครูถ้าเกิดจะวาดภาพโมนาลิซาคือให้ยืนอยู่ตรงไหนก็เหมือนให้เขามองเราแล้วทำไง
ง่าย มันก็เขียนตามที่เห็นมันก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วโดยโดยธรรมชาติ
ไม่เข้าใจ
ก็รูปเขามองเราอยู่แล้วเราวาดตามรูปมันก็มองเราอยู่ดีอ่ะ เอางง น้ำพี่จ้าคันหูมากเลย
อ่ะ
มันนำ
ยิ่งตรงผมเนี่ย มันดูเหมือนจะเขียนยากใช่ไหมเดี๋ยวลองเขียนผมด้านข้างให้ดูนิดนึง
หูอีกหนักเลย ก็เลือกรูปที่ปิดหูดิ ปิดตาด้วยได้ไหม พอแบบเขียนมาแล้วมันไม่เป็นผมอะแต่เส้นมัน
อ่ามันจะกลายเป็นอะไรอะลูกเขียนผมมันก็ต้องเป็นผมดิ นะ ตรงนี้ ผมมันจะ มาประมาณนี้ใช่ไหม
อันนี้เป็นชุด เอ สาม เจ้าคนนี้เหรอ ไม่ให้
ทำไมอ่ะ
คนนี้แฟนเขา
แล้วว่าหล่อดีนะ
หล่อมาก
ใช่ป่ะ ชื่อว่าอะไรอ่ะ อะไรนะ เป็นนักร้องป่ะหรือว่า
ลองเรียนดูสิ
เนี่ยผมไม่ได้ยากอย่างที่คิดลูกเอ๋ย